ขอเสริมอีกหนึ่งคันครับผม มาเสริมให้อีกหนึ่งคันนะครับผม กระทรวงเรือนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นะ ดีเด้ ขอเสริมให้หนึ่งคัน เช็คบิลเลยเนาะ เช็คบิลเลย เสริมนะครับเสริมอีก แค่คันเดียวครับผม เสริมอีกแค่คันเดียว ฮะ
เช็คของใคร
ฮะ
เช็คบิลใคร
เดี๋ยว พี่จะไปบอกเองไหม หรือว่าผมเดินไปบอก
ไปบอก
เดี๋ยวครับ คิดค่าเสียหายให้เขาก่อนครับ คิดค่าเสียหายให้เขาก่อน
แม่นปกติละหลานสิให้เงินแม่ปุบปับได้ดีของการใช้ของการใช้ยังไม่เฮ็ดได้สิ
แม่กับลูกชอบกันกันเนาะ
เอาอีนี้เขาไม่ให้เงินน้ำมึงอิง
จะไปเคลียร์กับลูกจะเด้อ
ยิงเอาไปใส่
แล้วบ่ได้เอาไป ฮัลโหลหาแล้วก็ยื่นให้แม่แล้ว
หน่อยโอ้แล้วต้องหลอยเศร้าได้หรือเปล่า
แต่ว่าสองเศร้ากะ
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวกี่เศร้าเดี๋ยวถามก่อนครับ คันละกี่เศร้าครับ
คันละกี่ซาว
คันเท่าไหร่ คันละเท่าไหร่
คันละสองร้อยยี่
โอเค สองเศร้า สองเศร้าสองเศร้า
เออ เมื่อคืน
สองเศร้าห้าคัน
สดสดแล้วร้อนจ้าดูเลยหน่อยเธอเชื่อฉัน
นั่นขอยบ่ทันในเงินน้ำนางอยู่
ให้แล้ว
เออให้ไปมาดิ ให้ไป
สองเศร้าครับ
เดี๋ยวนะ
สองเศร้าก็
ไม่เกี่ยวกับพ่อนะ
พันร้อย
เรามีหลักฐาน
พันร้อย
เรามีหลักฐานให้แล้วนี่
ใช่
กำห้าพันจ้า กำห้าพันอยู่จ้า กำมา กำกำมาแล้วจ้าห้าพัน
ตอนแรกรวมมือกันมานี่กันเอง
ไปตอนใดวะ
พันร้อยเนาะขอบคุณครับผมเรียบร้อย
ตอนไหนจำบ่ได้บ่ อันในเงินของกัน
เกี่ยวกัน
คันละสองร้อยยี่นะครับผม คือลุงเดียพูดเป็นภาษาอีสานคำๆนะครับว่าสองสาวสองสาวถูกไหมสองสาว
สี่สิบ
สวัสดีครับสองสาว
สองสาวก็สี่สิบ
สองร้อยสาว อืม <laughs> อืม เรียบร้อยครับ เสร็จสับเรียบร้อยเพิ่มอีก ด้านในบ้านก็เขาไลฟ์สดกันนะครับน้องอุ๋งอิงอะไรเนาะเราก็ มาเช็คดูก่อนครับ มาเช็ค อยู่นี่นะมันไม่ร้อนเข้าใจไหมนะ นะ นะเดี๋ยวไปเช็คดูดินก่อนเนาะจ่ายตังค์ก็แล้วเนาะ โอเคครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าตรงนั้นมันต่ำหลุมนะครับ ก็ต้องเสริมขึ้นมานิดนึง เพราะเดี๋ยวแม่น้อยจะมีโครงการนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวคอยติดตามดูกันนะครับ เอฟ ซี อีดี ส่วนหมูวัวนายัวปาวันครับ ให้ปาวันก็นอนพักนอนเล่นกับหมูอ้วนเขารู้ปาวัน ถือ เสื้อมาให้หมูอ้วนสองตัว เป็นสไปเดอร์แมน หรือว่าเบนเทนแล้วไม่รู้กับตะกี้ มีของมาฝากหมูอ้วนไม่รู้ไม่รู้ไส้ยัง น้องโอ้ยลมลมพัดดีจัง ตรงด้านในนู้นก็เขากันไลฟ์สดกันนะครับคุยเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับกับ เอฟ ซี ก็เข้าไปชมไปเบิ่งกันได้ครับให้กำลังใจกันได้เนาะ พอกันใจทางน้องอุ๋งอิงนะครับ เออกับเสียง ร้อนครับแต่ว่าที่ดีๆอยู่ตรงนี้โอเคครับมีลม ตรงนู้นให้เขาไลฟ์สดกันไหมนะครับคนหมางนะครับมันก็ไล่จองนะครับถ้าว่าทุกคนอยากดูนะครับ ก็ไปดูได้ครับทางทีมหลังบ้านอะไรนะครับ แต่ลุงเดีย มาดูดินแล้วก็เคลียร์เงินแก่ทองไรให้เขาเซ็ตซับนะครับ แล้วก็เนี้ยนั่งดู ดีๆนี่แหละครับ หมู่อ้วนกับฟ้าค่าปาวันนะครับปาวันก็ได้นอนเล่นกับหมู่อ้วนเนาะปักป้อน เพราะว่า ไม่มีที่นอน อีกอย่างหนึ่งแอร์ห้องน้องอุ๋งอิงแกก็ ไม่ชอบครับ อึดอัดแกนอนไม่หลับ ตอนนี้น้องก็ไลฟ์สดอยู่นะครับผมนะ คุยกับ เอฟ ซี คุยกับแฟนคลับอยู่นะครับผมนะไปให้กำลังใจกันได้ครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นจอง ไม่ทราบว่าจองพอกันใจไหมนะครับตะกี้ลุงเดียเดินไปเกลี่ยเงินกับแม่น้อยนะ ไอตีมานต้มดินนะครับตะกี้ก็ไม่ทันได้ดูว่าเป็นจองของใครนะครับ อืม โอ้ยพอกันใจได้รถจอดตรงนี้ครับผมบายตัวเลย ไม่ร้อนครับใต้ต้นมะม่วง
คลิปใคร เอาคลิปนี้เอา
ไปตอนไหนวะ
หน่อยตรงก็เป็นข้อจากสี่
ไปอยู่หน้ารถตู้วะ
ตรงก็เป็นข้อจากสี่
ไปอยู่ตอนไหนหายตรงไหน
โอ้ เนาะ ตัวนี้เนาะ เออนอนเดี๋ยวตกเป็นป่าเป็นพวงเนาะ
เดินมาดูครับนึกว่าเขาโอ้แซวอะไรกันครับผม <laughs> มวนมวนคำคำกันครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม อันนี้ก็อัปเดตนะครับเกี่ยวกับการต้มดินนะครับ ดำซิงของป๋าอ็อดนะครับผมมาอีกเสริมมาอีกหนึ่งกันครับ ลองดูก่อน ลองดูก่อน อาคันนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมและก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม